คลิปในวันนี้ถ่ายด้วยไฟล์ D-Log M 10 บิต แล้วทำสีจบในสมาร์ทโฟน สวัสดีครับ วันนี้นะครับกับตัวกล้อง Osmo 360 นะครับ ตัวนี้ ซึ่งเราได้รีวิวการใช้งานไปแล้วนะครับ มาถึงวันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายไฟล์ D-Log M 10 บิต นะครับ แล้วก็สอนวิธีการดาวน์โหลด พร้อมกับวิธีการทำสีไฟล์ D-Log M 10 บิต ด้วยตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับ ไม่ต้องเข้าคอมพิวเตอร์ก็ได้ ดึงผ่านมือถือทำสีผ่านมือถือ แล้วก็ตัดต่อผ่านมือถือได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะนำตัว Osmo 360 ตัวนี้ไปถ่ายกันก่อนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะถ่ายเนี่ย เดี๋ยวเราจะตั้งค่ากันก่อนนะ อยู่ในโหมดของวิดีโอไม่ว่าจะเป็นวิดีโอแบบปกตินะครับ ใช้เลนส์เดี่ยว หรือว่าจะเป็นวิดีโอแบบ 360 นะครับ ก็สามารถเปิดไฟล์ D-Log M 10 บิต ได้
D-Log M 10 บิต คืออะไรนะครับ D-Log M 10 บิต เนี่ยก็คือ Color Profile ของทาง DJI นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องโดรนหรือว่าตัวกล้อง Action Cam ของทาง DJI เนี่ยจะมีตัว D-Log M 10 บิต นั่นเองนะครับ ตัว D-Log M เนี่ยก็คือตัว Log Gamma Curve นั่นเองนะครับ เวลาเราถ่ายมาเนี่ยสีมันก็จะจืดๆนะครับ มีคอนทราสต์ที่ค่อนข้างต่ำ การทำเช่นนี้ทำให้กล้องเนี่ยสามารถบันทึกรายละเอียดของภาพได้มากที่สุดนะครับ ทั้งในส่วนที่สว่างมากไฮไลท์นะครับ และก็ส่วนที่มืดมากอย่างเช่นเงานะครับ ซึ่งจะสูญเสียไปหากบันทึกด้วยโปรไฟล์สีแบบปกตินั่นเองนะครับ 10 บิตนะครับ หมายถึงความลึกของสีที่ตัวกล้องสามารถบันทึกได้ครับ 10 บิตเนี่ยสามารถบันทึกสีได้มากกว่า 1,000 ล้านสีนะครับทำให้ภาพมีช่วงสีที่กว้าง และก็ไล่ระดับสีได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น D-Log M 10 บิตครับ คือมันจะเก็บช่วงแสงสีต่างๆ มาได้ครบถ้วนมากกว่าโปรไฟล์สีแบบธรรมดา 10 บิตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเปิดเป็น D-Log M ครับ เพื่อนๆสามารถนำไปทำสีต่อได้เยอะมากๆ แล้วก็ไปดึงแสงต่อได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ดีกว่าโปรไฟล์สีแบบปกตินั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น D-Log M 10 บิต ครับสำหรับคนที่ต้องการทำสีเพิ่มเติมเปิดไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ต้องการทำสีเพิ่มเติม เปิดเป็นโปรไฟล์ปกติ 10 บิต ได้เลยครับ
การตั้งค่าเบื้องต้นกันนะครับ เราเปิดเครื่องขึ้นมาเลยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ เหมือนที่ผมบอกไปว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในโหมดของ 360 นะครับ หรือว่ากล้องเลนส์เดี่ยวแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ
เปิดโปรไฟล์ D-Log M ได้นั่นเองนะครับ ตั้งความละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะตั้งความละเอียดอยู่ที่ 5K ไปเลยสำหรับเลนส์เดียวนะครับ แล้วก็สำหรับตัวเลนส์360 นะครับ อันนี้ผมก็สามารถที่จะเปิดได้ถึง 8K แบบนี้เลยครับ แล้วก็อันนี้ผมจะถ่ายเป็นแบบเลนส์เดียวนะครับ ปึ๊บแบบนี้ครับ ตั้งความละเอียดให้เรียบร้อยแล้วก็เลือก frame rate ได้ครับ frame rate เนี่ยผมถ้าเกิดถ่ายปกติก็ถ่ายอยู่ 25 นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะดึง slow นะครับ แบบไฟล์คมๆ ก็สามารถเปิดไปที่ 60 สามารถดึง slow ได้ 2 เท่านะครับ เลือกมุมภาพได้ตามปกติของเพื่อนเลยกว้างธรรมดาหรือว่ากว้างเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เปิดกันสั่น หรือว่าปิดกันสั่นนะครับ อันนี้ผมเปิดกันสั่นไว้เรียบร้อยครับ อันนี้คือค่าที่ผมตั้งไว้นะครับ ก็จะนำไปดึง slow ได้นิดหน่อยเผื่อๆไว้นะครับ ต่อมาขีดตรงนี้นะครับ เราก็กดเข้ามาเลยครับ ตรงนี้มันจะมีคำว่าสีนะครับ เรากดไปเลย แบบนี้นะครับ จะมีแบบปกติ 10 บิตนะครับ ตัวนี้ก็สามารถนำไปทำสีได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เยอะเท่ากับตัว D-Log M 10 บิตที่เก็บทั้งแสงสีนะครับ มาแบบครบถ้วนสามารถแบบปรับแต่งได้ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ไอ้ฝั่งนี้มันจะเป็นตัวช่วยมองนะครับปุ๊บเราเปิดอย่างเงี้ยสีมันจะกลับมาเป็นปกติ หรือว่าเราปิดแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะเป็นสีจืดๆนั่นเองนะครับ แต่
ต่อมานะครับเมื่อเราถ่ายได้ footage มาเรียบร้อยนะครับ เราเปิดเครื่องตัว DJI Osmo 360 ไว้เลยครับ แล้วเราก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DJI Mimo มาได้เลยนะ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อเพื่อดึง footage ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเชื่อมต่อนะสำหรับคนที่อยากถ่ายง่ายๆ จบด้วยสมาร์ทโฟนนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ ผมเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ผมก็จะทำการดาวน์โหลด footage นะครับที่ผมต้องการนะนำมาทำสีนะครับ สมมุตินะครับผมต้องการ footage นี้ ผมก็ทำการดาวน์โหลดมาเก็บไว้ได้เลย หรือว่าใครจะทำสีนะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันของ DJI Mimo เลยก็ได้ ซึ่งผมเนี่ยจะทำสีนะครับผ่านตัวแอปพลิเคชันของ DJI Mimo นั่นเองนะครับ ผมจะใส่ตัวฟิลเตอร์ก็ได้นะ เนี่ยคือสีที่เขามีมาให้ก็มีมาให้แบบหลากหลายเลย แบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะใช้เป็นโทนนี้นะ ผมก็สามารถปรับโทนว่าจะให้ใช้โทนแบบสีของเขาเนี่ย 100% หรือเปล่า ถ้าเกิดผมได้แบบนี้แล้วนะครับ ผมต้องการใช้โทนนี้ผมก็กดติ๊กถูก แล้วถ้าเกิดผมต้องการที่จะปรับแสงสีเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ ผมก็ทำการกดเข้ามาที่ตรงนี้ครับ แก้ไขตรงนี้นะ ผมกดเข้าไปปุ๊บ แล้วผมก็สามารถปรับแสงได้ ปรับ contrast อะไรต่างๆได้เลยนะครับเนี่ยแบบนี้ ปึ๊บ ไฮไลท์ลดไฮไลท์หน่อยอะไรประมาณนี้ลดไฮไลท์ก็คือแสงที่มันสว่างจ้าเนี่ย มันก็จะเพิ่มรายละเอียดกลับคืนมาได้นะครับ เรื่องของเงา ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันมืดไป เราก็สามารถปรับตัวเงาตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกสีขาว สีดำอะไรพวกนี้ สีขาวสีดำก็ ประมาณนี้ สามารถปรับได้ แล้วก็ความอิ่มตัวของสีเนี่ย เราสามารถปรับได้จากตรงนี้นะครับ พวกอุณหภูมิแสงสีหรือว่าความคมชัดเพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถตั้งได้กดติ๊กถูก แค่นี้เราก็จะได้ footage แล้วนะครับ ที่ทำสีเรียบร้อย อันนี้คือเราถ่ายมาเป็นไฟล์ 10 บิตนะ แล้วคราวนี้นะครับ ผมก็มาตั้งค่าความละเอียดนะครับ ว่าจะส่งออกที่เท่าไหร่นะครับ ผมก็ตั้งค่าส่งออกที่ความละเอียด 4K นะ ลายน้ำเอาไหมตรงนี้นะครับ ผมไม่เอาลายน้ำอ่ะก็แค่ติ๊กออกแบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่ส่งออก ก็รอจนครบ 100%เท่านั้นเองนะครับ เมื่อมันครบ 100%แล้วเนี่ย เราก็จะได้ footage มาแบบนี้เลยครับ ตัวรูปภาพของเราได้เลย อันนี้คือ footage เดิมนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำสีถ่ายมาเป็นไฟล์ D-Log M 10 บิต กับอันนี้ที่ทำสีแล้ว เราสามารถเปลี่ยนโทนแสงแล้วก็โทนสีของไฟล์ D-Log M 10 บิตได้นะครับ เพราะว่าเขาถ่ายมาเป็น 10 บิต ซึ่งเรื่องของเม็ดสีการถ่ายมาเป็น 10 บิตเนี่ย มันค่อนข้างที่จะให้ค่าที่ยืดหยุ่นได้มากมายนะครับ คือเราสามารถเปลี่ยนสีหนึ่งไปอีกสีหนึ่งได้เลย นั่นเองนะครับ อันนี้คือวิดีโอที่ถ่ายมาด้วย D-Log M 10 บิต แล้วเราก็มาทำสีนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะให้เพื่อนๆไปดูคลิปทั้งหมดที่เราถ่ายนะครับทำสีด้วย DJI Mimo App นะครับ ไปดูกันเลยครับ
I'ma show you how to play. Break his ankles, what you.
It's okay, do your thing.